กับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราพาทุกคนมาที่ตลาดนัดบ้านซอกเองเนาะ บ้านซอกใกล้ๆกันกับบ้านห้วยแล้วพี่น้อง นี่บรรยากาศ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ามีหยังมาขายแหน่มื้อนี้ <laughs> แดดแรงแรงบ่ได้ถือร่มมานำ ไปเบิ่งนำกันเนาะ วังเสาร์เป็นตลาดใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ซื้อพริกมาขาย มีน้ำหวานเนาะพี่น้อง มีหวานเผือกแล้วก็หวานข้าวโพด แล้วก็สักคู มีหมักเผ็ดแล้วก็หน่อไม้ต้มแล้วก็หมากกระเจี๊ยบ แดดแห้งเลย <laughs> ก็จะขายหมู หน่อไม้ต้มพ่อกับแม่ไปหาเนาะพี่น้อง แดดแดด เด้ นี่คือหนังเนาะพี่น้องเนาะหนังควาย หนังควายแหละเนาะบ่แม่นหนังงัว บ้านใหญ่ ไปทางพุ่น พี่น้องเฮาได้มาเจอสาวดรีมเนาะ เรามาซื้อหน่อไม้ซอยข่อย
กินไว้แล้วพี่น้อง
ได้เพียงแน่แล้ว
อันนี้ได้อันได้ทรง
เออ อันนี้สาวคิว คนงามประจำวันหวย
เจ็บปากอยู่อยากกินน้ำใหญ่เนาะก็เลยอันนี้เป็นยางร้อน
สาวดรีมเราไปจัดฟันใหม่เด้อพี่น้องจังมือแล้วเฮ้ย
ฮะประมาณ3 มื้อ
เออ เจ็บอยู่ไหมเนาะ
ตอนอีกินเขา ถ้าละทอนได้เนี่ย
เออ
กำลังอันนี้กำลังแยกไอ้ตอนเริ่มต้นถ้าละทอน
เออ
บัดทอนเลยเจ็บ เจ้าออกแล้ว
ยันที่เสือว่าเฮาบ่ได้ไปหาหมอ
แต่ยังกันมันเตะ
โอเค เออ
ตามเพิ่นเด้อส่อง
ขอบใจเด้อ
ไปเด้อพี่น้องสวัสดี
คนกำลังหลายพี่น้อง ตอนนี้ก็6:20แล้วพี่น้อง คนก็เริ่มบางเบาลงหลายเติบ นี่ ผัก ໝາກເຜັດຂ້ອຍຍັງຢູ່ ໜໍ່ໄມ້ເອົາເມືອຂາຍຢູ່ບ້ານຕໍ່. ນີ້ໝາກເຜັດ.